สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องหยงหยง Channel นะคะ วันนี้หยงก็พาทุกคนมาที่บูมคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่า ตามมาเลย
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise.
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็สั่งอาหารมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกโก้ค่ะที่พลาดไม่ได้มีทุกงานตลอดทริปเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะ แล้วก็ตันหยงสั่งอันนี้มาเลยแตน ราดหน้าทะเลค่ะ น่ากินใช่ไหม แล้วก็อยากจะบอกว่าทีเด็ดของร้านนี้ก็คือนี่เลยค่ะ ติ๊งนี่ก็คือเซตอร่อยยกชั้นนะคะ มันมี2เซตด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆดูแต่ว่าตันหยงสั่งตัวนี้มานะคะ ก็จะมีแกงคั่วผัดรวมมิตรแล้วก็ข้าวสวย แต่ถ้ามันมีอีกเซตหนึ่งก็คือตัวนี้เลย จะมีแกงส้มปลากระพง แล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็ข้าวสวยค่ะ มันจะมีชุดกอกับชุดขอตันหยงสั่งชุดขอมาค่ะ เพราะว่าอยากกินแกงคั่วมาก เรามาดูเมนูข้างในกันเลยดีกว่า คือคอออกแบบมาแบบบ้านๆมากเลยชอบอะไรแบบนี้มาก ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคนต้องระวังด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะทุกคน ชิมนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะคะ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วนิดนึง นี่ค่ะ ได้กลิ่นของเครื่องแกงแบบเปรี้ยวปากแล้วค่ะทุกคน ถึงพริกถึงขิงมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากจะบอกว่าน้ำแกงของเขานะ อร่อยเด็ดมาก โดยเฉพาะแบบตันหยงเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ แบบแซ่บ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผัดผักนะคะ ดีต่อสุขภาพต่อหุ่นของเราด้วยนะคะ อันนี้เป็นเซต ขอไข่ค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวตันหยงจะพาชมบรรยากาศในร้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ